าร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 ที่วัดหนองชันจันทนาราม อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ท่านอาจารย์สุภกฤษ ชัยวงศ์ สุภรัตน์แสงจันทร์ คุณวิชัยนุชพุ่มและคณะ ได้ร่วมกันถวาย ฉัตรโลหะ5ชั้น ประดับด้วยอัญมณี พร้อมโคมไฟคริสตัล ครอบพระพุทธสุโขโพธิ์ทอง บนยอดจุลมงกุฎ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและดวงแก้วมหาจักรพันธ์ ได้ถวายการบูรณะปิดทองพระพุทธสุโขโพธิ์ทอง ถวายผ้าห่มพระ ถวายสังฆทานและเครื่องบริวารอื่นๆ ท้ายนี้ขอเล่าเรื่อง อานิสงส์การถวายฉัตรพระพุทธรูปมาเล่าให้ฟังกันครับ การถวายฉัตรเป็นพุทธบูชาที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ฉัตรเป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติยศ ความสูงส่ง และการคุ้มครอง เมื่อนำมาถวายเป็นพุทธบูชาเหนือองค์พระพุทธรูป จึงเปรียบเสมือนการแสดงความเคารพสูงสุด แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นการถวายร่มเงาแห่งธรรม ให้ปกปักคุ้มครองชีวิตของตนเองและครอบครัว ผู้ที่ได้ถวายฉัตรย่อมได้รับอานิสงส์ใหญ่คือ ได้ชื่อว่าเป็นผู้บูชาพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องครบถ้วน ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีเกียรติ มีคนเคารพนับถือ เป็นผู้มีร่มเงาแห่งบุญคุ้มครอง ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ทำสิ่งใดมักสำเร็จโดยง่าย เพราะมีเทวดาอารักษ์คอยดูแล แสงแห่งบุญจะคอยส่องนำทาง ให้พบแต่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม แม้เพียงได้ร่วมแรง ร่วมปัจจัย หรือมีส่วนร่วมถวายฉัตรเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าได้บูชาพระพุทธองค์อย่างเต็มใจ บุญนั้นย่อมแรงกล้า ไม่แพ้ผู้ถวายโดยตรง เพราะใจที่ตั้งมั่นในศรัทธา ย่อมเป็นร่มเงาแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์ภายนอก ขออำนาจแห่งบุญถวายฉัตรนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ ประสบแต่สิ่งดีงามในชีวิต มีร่มเงาแห่งพระธรรมคุ้มครองตลอดไป ทั้งชาตินี้และทุกภพทุกชาติเทอญ